โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะ วันนี้มารีวิวเจ้าตัวอีกหนึ่งตัวที่เป็นงาน rare item ใช้ระดับว่าทั่วโลกเลยดีกว่า นะครับ ก็คือทานากะนะครับ โมเดล สามสองเจ็ด เอ็ม แอนด์ พี อาร์ แปด นะครับ จุดสามห้าเจ็ด Magnum Revolver ได้ลิขสิทธิ์แท้จาก Smith and Wesson มาในการผลิต ตัวนี้เป็นตัว สอง นิ้วนะครับ ทานากะเนี่ย ผมบอกก่อนว่าเป็นค่ายที่เฉพาะรุ่น เฉพาะคนจริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เราไม่ค่อยคุ้นหูกันในบ้านเรานะครับ แล้วก็ผมเองขนาดเล่น บี บีกันมาตั้งนาน รับซ่อมมาตั้งนานเนี่ย ผมเองก็ไม่คุ้นหู มาคุ้นหูจริงๆก็ตอนที่เล่นเจอลูกค้ามาขาย แล้วก็ได้เห็น performance ของมัน ได้เห็นลักษณะรูปทรงของมัน จริงๆ ทั้งดูคู่มือดูอะไรเนี่ย คือ โอ้โห มันเป็นปืนที่ คืออย่างที่ผมบอกมันได้ฉายาโรลส์รอยของปืน บี บีกัน ก็คือลูกโม่ของเขานะครับ ผมก็สมสมญานามนะ เพราะได้ลิขสิทธิ์ทุกตัว แล้วก็เป็นปืนที่ค่อนข้าง high-end ราคาก็สูงมากนะครับ มือหนึ่งบ้านเรามีคนแอบไปสืบราคามานะครับ ที่ไม่ใช่รุ่นนี้นะ มีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกเขาบอกว่า หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อย่างที่บอกผมเคยพูดไปว่าปืนทานากะเนี่ย บี บีกันของค่ายทานากะเนี่ยเขาไม่ได้มีขายส่งต่างประเทศทั่วโลกนะครับ ท่านต้องไปซื้อที่บริษัทเป็นราคาหน้าร้าน แล้วไปขายในแต่ละร้านหรือแต่ละประเทศของท่านนะครับ ซึ่ง ท่านจะซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วนำเข้ามา อย่าลืมนะครับว่าแต่ละประเทศมีภาษีในการนำเข้า แล้วตัวนี้เขาน่าจะได้มาช่วงก่อนที่จะมีปัญหานั่นแหละนะครับ เห็นไหมเขาซื้อมานานแล้วพอดูจากสภาพกล่องแล้ว แต่ถือว่าเก็บดีนะ กล่องเดิมอยู่ครบนะครับ นะกล่องเดิมอยู่ครบ แล้วก็คู่มือนะครับ part อะไหล่ต่างๆเนี่ย ซึ่งทานากะเป็นปืนที่ผมว่ามันก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่น่าเล่นนะเรากลายเป็นว่าผมอะเริ่มเริ่มหลงรักปืนญี่ปุ่นมานิดนึงไม่นิดหรอกเยอะพอสมควรด้วย performance ของเขานะครับ คือยิงดีมากนะครับ ยิงสนุกมากนะครับผม แล้วก็เรื่องลิขสิทธิ์ไม่ต้องห่วงครับ ขึ้นชื่อว่าทานากะกับมารุอิเขาสอยลิขสิทธิ์มาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะเปิดกล่องมาก็มีตัวปืนนะครับ ตัวโหลดลูกนะครับผม แล้วก็ตัวหกเหลี่ยม แล้วก็ตัว safe นะครับ ตัวนี้ safe ไม่เหมือนชาวบ้านเขา แต่คำว่านี่ลูกเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะฮะ ปืนแบบกึ่งๆสะสมเลยนะครับ อ่ะ <coughs> โอ้ย เจ็บคอ ขอไปนะฮะ เอาตัวจุกออกก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดู แล้วตัวเนี้ยระบงระบบเนี่ยเหมือนปืนจริง แล้วตัวนี้มีบั๊กนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็ทำการ ไขไปแล้ว ให้มันยิงได้ ยิงแก๊สแรงได้นะครับ แต่ความแรงก็ไม่ได้ขึ้นมากเท่าไหร่ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าถ้าจะยิงแก๊สแรงเนี่ย มันก็ต้องทำให้มัน อ่าเขาเรียกว่าอะไร ยิงแรงได้ ซึ่ง ผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนว่า เอ้ย ทานากะมีบั๊กด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทุกตัวไหมนะ ใครที่เชื่อผมไป ลองดูนะครับ เผื่อมีบั๊กนะครับผม <laughs> อ่ะ มาดูกันนะครับ อ่ะสภาพตัวปืนนะครับ ถือว่าสวยงามเป็นสีเงิน body เป็นพลาสติกนะครับ น้ำหนักหนักพอสมควรนะนะครับลำกล้องก็แค่นี้สองนิ้วนะครับ สั้นๆนะครับผมศูนย์หน้านะครับ นี้ศูนย์หลังให้มองผ่านนี้ไปได้เลยนะครับ โม่นะครับ ตัวนี้ก็ สามห้าเจ็ด Magnum นะ เอ็ม เอ จี นะครับผม Made in Japan นะครับ Tanaka Work นะครับ Smith and Wesson นะครับ บุกการยิงลายแบบเนี้ย ต้องลิขสิทธิ์จริงๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเลขแปดนะครับ นี่โลโก้สมิธนะครับผม safe นะครับ อันนี้ safe เขาบอกว่าเหมือนปืนจริงนะครับ ไม่รู้ไหมนะ แต่ เพื่อนผมเปิดวิดีโอให้ดูนะเขาบอกว่ามันคือปืนจริง เพราะว่าเขา safe แบบนี้เขามีหกเหลี่ยมให้คือ เดี๋ยวนะ เลื่อนไปทางเดี๋ยวต้องบิดไงวะ บิดอ๋อบิดลงนะครับ บิดลงนะครับ บิดซ้ายนี่ไอตัวกระเดื่องนี้คือ safe แล้วก็จะล็อก ยิงไม่ได้นะครับ แล้วก็ปลด safe นะครับ ก็คือบิดเสียบหกเหลี่ยมเข้าไปแล้วบิดนะครับ มันก็จะปลด safe อ่าอันนี้มีแก๊สอยู่นะครับ นี่ก็คือวิธีของเขา ซึ่งระบบ safe เนี่ยคือปืนจริง ปืนจริงแบบนี้เลยนะครับนะ แล้วก็ตัว buck ของเขาอย่างที่ผมบอกนะครับอ่ะแต่เนี้ย ลูกค้าเก่าเขาตั้งไว้แล้วนะครับเขา เรียกว่าลูกค้าเดิมเขาตั้งไว้แล้ว นะฮะ เพื่อที่จะ ยิงตัวแก๊สไอ้นี่ได้นะครับ เดี๋ยวนะไม่ไม่ออก น่าจะลื่นถุงมือผมด้วยแหละอ่ะนี่ มีปืนลูกโม่ที่ไหนมีคานแบบนี้ครับ บีบีกันส่วนใหญ่จะไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะด้านในตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ เปลือกนอกเป็นพลาสติกนะ ตัวเนี้ยเป็นตัวสปริงนกสับ หรือเขาเรียกอะไรปืนจริงเรียกอะไรผมไม่แน่ใจนะครับเขาเรียกว่าเป็นคานสปริงนกสับนะครับ เป็นแบบปืนจริงเลยนะ เพราะผมเคยเห็นอยู่ผ่านๆตานะครับ แบบนี้เลย แล้วตัวเนี้ยคือ buck ของเจ้าตัวทานากะนะครับ คุณเห็นกระเดื่องนี่ไหม เนี่ย ไอ้สีดำๆเนี่ยอันเนี้ยก็คือตัวตั้งเพื่อที่จะให้สปริงแข็งยิงแก๊สแรงยิงแก๊สเบา มันตั้งได้หมดนะครับ โดยการใช้ปากแบนเนี่ยขันตั้ง อันเนี้ยตั้งไว้สุดแล้วสำหรับยิงแก๊สแรงเพื่อให้มันสับแก๊สสิบสองได้นะครับ ถ้าเราขันออกมา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลื่นนะครับ ไม่ถ่ายไม่ไหว ถุงมือมันลื่น ก็คือถ้าเราขันออกมาเนี่ยมันก็จะคลายตัวมาแล้วมันจะสับเบาลง มันก็จะยิงแก๊สเบานะครับ แต่ตามหลักแล้วจะยิงแก๊สเบาหรือแก๊สแรงเราก็ตั้งไว้เท่านี้มันก็ยิงได้หมดนะครับ นี่คือจุดเด่นของทานากะ ซึ่งไม่ใช่จุดเด่นหรอก บางคนซื้อไปยังไม่รู้เลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีจน จนเจ้าของบอกด้วย แล้วก็คนที่ที่อ่าเพื่อนผมเนี่ยเขาก็บอกกันว่าเออบั๊กมันมีบั๊กนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขามาทุกตัวไหมนะครับ เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าทุกตัวไหม แต่ต้องท่านได้ของผมไปลองลองไปเปิดดูเผื่อบางตัวมันมีบั๊กแบบนี้นะครับ มันเป็นบั๊กปืนที่โรงงานก็ไม่บอกคนขาย นะฮะเอ้ยโรงงานก็ไม่บอกคนซื้อนะครับ คนซื้อไปเจอเองนะครับ <laughs> นะฮะ เพราะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะครับ ผมเป็นบั๊กของปืนเขานะครับ ที่โรงงานก็ไม่บอกนะครับเขาแอบใส่ไว้แหละ แต่โรงงานเขาไม่บอกหรอก เพราะด้วยกฎหมายเนาะ ความแรงต้องเท่าไหร่เท่าไหร่ใช้แก๊สอะไรยังไงนะครับ แต่ดันเขาแอบแฝงบั๊กไว้นะครับ เผื่อท่านใดไปลองดูต้องคนเล่นทานากะจริงๆถึงจะรู้นะเนี่ยนะครับ เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ไม่ต้องห่วงเรื่องลิขสิทธิ์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอินดี้จัดผลิตมาจำนวนจำกัด นึกทำแล้วก็ทำครับ อินดี้นะ อารมณ์เหมือนบริษัท อะ ยอดขายอะไรตอนนี้ไม่ค่อยดีเลย ผลิตขายดีกว่า พอผลิตได้มาสัก สักพันตัว เอ้ยโอเค ดูจากต้นทุนแล้วกำไรแล้วกำไรเยอะหยุดผลิต แล้วก็ นั่นแหละ <laughs> อินดี้นะบริษัทนี้นะเผื่อท่านใดชอบนะครับอ่ะอันนี้ช่องใส่ลูกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนใส่ลูกแล้วอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ช่องใส่ลูก แล้วก็หมุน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 ช่องเติมแก๊สนะครับ เป็นปืนที่ เอาไปลงสนามก็ได้เพราะความแรงเขาไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่ อีกอย่างหนึ่งคือบั๊กบั๊กยังไงอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าลูกโม่ธรรมดาเราจะหยอดลูกลงไปถูกไหมปัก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 ห้าหกลูกแล้วแต่นะครับ พอเรายิงหมดปุ๊บมันก็จะหมดแค่นั้น แต่เนี้ย ใส่ลูกได้ทั้งหมดสิบหกนัดนะครับ ก็คือยิงได้สองโม่ ถ้าท่านเอาลงสนามเนี่ยความแรงมันอยู่ประมาณสักสองร้อยกว่านะครับ ประมาณสองร้อยกว่านะครับผมจำไม่ผิดนะ มันก็จะเป็นปืนที่โกง เพราะว่าบางคนนับลูกในโม่ว่ามีกี่นัดนะครับ แต่อันเนี้ย <laughs> มันมี สิบหกนัดนะครับ ถ้าคุณนับ เพราะว่าเนี่ยมันมีรูหมดแปดรูแปด สอง สิบหก ถ้าท่านนับ ถ้าใครลงสนามแล้วเจอปืนเนี้ยนะ แล้วลงสนามนะ แต่ผมว่าไม่น่าจะเจอใครเอาลงสนามหรอก เพราะว่าแม่งเป็นปืนหายากนะครับ เน้นสะสมมากกว่า แล้วสวยด้วยนะฮะ เผื่อท่านใดหาไปยิงเล่นบอกเลยว่า สุดๆนะไม่มีใคร ผมว่าในประเทศไทยน่าจะน้อยมากที่จะคนเล่นทานากะนะครับ อย่างที่ผมบอก มันยิ่งกว่าเฉพาะกลุ่ม แม่งโคตรเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับทานากะ ไม่เหมือนโตเกียวโมริที่เราเจอกันทั่วไปนะครับ ที่เราคุ้นหูกันอยู่แล้ว แต่ทานากะเนี่ยผมบอกว่า ถ้าคนไม่ลึกจริงเนี่ยก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ขนาดผมเองอ่ะ คน ผมว่าผมก็ไม่ได้ลึกมาก แต่ก็พอสมควรรู้จักก็หลายๆรุ่นนะครับ ทั้งที่แบบบางตัวก็ จี เอช เค อย่างเงี้ย อ่า อะไร วี เอฟ ซี อ่ะ วี เอฟ ซี Standard เราเห็นทั่วไปแล้ว จี เอช เค อีกค่ายหนึ่งที่คนไม่ค่อยคุ้นหู เพราะว่ามันเป็นปืนที่ไม่ค่อยคนนิยมเล่น เพราะว่าไกมันหนักเหมือนปืนจริงนะครับ อืม นั่นแหละ นี่ทานากะก็เป็นญี่ปุ่นที่เฉพาะกลุ่มเหมือนกัน ใครหาซื้อเก็บซื้อนะครับ เพราะเอาออกต็อกทั่วโลกแล้วจ้ะ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้อธิบายให้ทุกท่านฟังด้วยเนาะ เพราะว่าถือว่าเป็นข้อมูลนะครับ เผื่อท่านใดแบบ ไม่มีข้อมูลของพวกทานากะเลยนะครับ แล้วเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าซื้อเก็บนะ ผมก็จะใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวหายนะครับ เออเรื่องการหยอดซิลิโคนต่างๆเนี่ย ก็คือด้วยความที่เป็นลูกโม่เนาะนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ง้าง ผมใช้เป็นสเปรย์นะครับ เพราะส่วนใหญ่ท่านก็ไม่ได้ไปยิงกันเท่าไหร่หรอก ปืนมันเป็นกึ่งสะสมอะเอาไปลงสนามค่อนข้างยากนะครับ ไม่ใช่ยาก ไม่น่าจะมีใครลงสนาม เพราะว่าปืนมัน เหมาะกับการสะสมมากกว่านะครับ อ่าปึ๊บลดนกอ่าลดนกได้ด้วยนะเท่ก็ล่ะ จริงๆก็ลดนกได้ในทุกรุ่นแหละลูกโม่ปึ๊บนะครับแค่นี้พอนะครับแล้วก็ปิดโม่ปั๊บ นะครับ ใครได้ไปถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ เช็คไม่ใช่เป็นหนึ่งตัวเช็คว่าเป็นอีกเออหนึ่งตัวถูกแล้วหนึ่งตัวที่ใครได้ไปใช้คำว่าก็ไม่มีผลิตแล้วในโลกนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมผมไม่เก็บไว้เองใช่ครับผมไม่ได้สายนี้ <laughs> ผมเป็นสายปืนโบราณนะครับถ้าเจอปืนโบราณนี้ไม่แน่นะโบราณแบบต้องยุคคาวบอยนะเออยุคคาวบอยแล้วคนบางคนสงสัยว่า ก็ เห็นพี่มีสีเงินแล้วทำไมพี่ไม่เก็บอ๋อ ผมไม่ชอบ เรียกว่าอะไรสีเงินไม่ไม่ไม่ถูกโฉลกกับผมนะ <laughs> แต่จริงๆผมมีสีทองด้วยนะ ผมยังตัดสินใจอยู่ว่าจะขายดีไหมนะครับเพราะว่า รู้สึกไม่ค่อยถูกโฉลกกับตัวเองเท่าไหร่ นะครับเพราะผมจะใช้เซนส์ตัวเองว่าผมควรเก็บตัวไหนไม่ควรเก็บตัวไหนนะครับมันมีเซนส์ลึกๆอยู่นะครับผม เหมือนไอ้ตัวลูกโม่ Limited Edition อ่ะอันนั้นอ่ะเซนส์แรงมากคือแบบเฮ้ยต้องเก็บนะต้องเอานะอะไรอย่างเงี้ย นะครับตัวนั้นก็นอนกล่อง ใช่นอนกล่องอยู่บนตู้โชว์เรียบร้อยแล้วนะครับเงาวิ้งเงาวับเลยนะครับ ตัวนั้นเก็บนะโอเค เรียบร้อยอันนี้ก็เก็บไว้ในซองก่อนมีหกลงหกเหลี่ยมให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหายนะเก็บในนี้ โอเคครับประมาณนี้ ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคมาทดสอบยิงเจ้าตัวทานากะนะครับผมลูเมอร์นะครับผม มาอัดแก๊สก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีรูอัดแก๊สอยู่ให้ด้านหลังนะครับผมแล้วก็มีหัวเติมแก๊สที่ผม custom เองขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าก็ให้ไปเลยนะนะไม่ต้องซื้อแยกนะครับเพราะว่ามันต้องใช้จริงๆนะครับแก๊สผมใช้ก็ สิบสอง เค จี นะครับผมเวลาเติมแก๊สนะครับให้ค้ำกับตัวไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เติมไปเพราะว่าต้องใช้นิ้วจับตัวประคองท่อไว้ด้วยนะครับ อึ๊บ อืมเรียบร้อยนะครับ วัดความแรงผมจะใช้ลูกน้ำหนัก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับเพราะว่า ลูก สองห้า ผมจะใช้เทคความแม่นยำมาเพราะผมว่าลูก สองห้า ยิงสนุกกว่านะครับ เป็นหนึ่งตัวที่น่าซื้อสะสมนะเพราะว่าตัวนี้ในทานากะ ในญี่ปุ่นเองก็ยังหาไม่ได้แล้วนะครับ อ่าผมจะหยอดลูกไปแบบนี้ก่อนเพราะว่าแม็กเขา โอ พี นะครับใครเล่นสนามเนี่ยแล้วเอาปืนญี่ปุ่นลงผมบอกเลยว่า โอ พี สุดๆนะครับเพราะว่าลูกเขา เท่ากับคือท่านใส่ลูกหนึ่งครั้งยิงได้สองโม่ โอ พี ปะล่ะนะครับ อ่ะ หนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งหน้าโม่บรรจุได้แปดนัดนะครับ ยิงอ่าใส่ลูกหนึ่งครั้งเนี่ยมันยิงได้ทั้งหมดสิบหกนัดซึ่ง โอ พี สุดๆนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะวัดความแรงนะครับผม สองสี่สี่ สองสี่หนึ่ง สองสามเจ็ด ไม่ขึ้น สองสี่ศูนย์ สองสี่สอง สองสองสอง สองสี่หนึ่ง หมดนะครับ เคลียร์ หมดออกทุกนัดนะครับแต่เดี๋ยวอันนี้ผมใส่แค่หนึ่งชุดนะครับมันใส่ได้สองชุดนะครับทั้งหมดนะ อ่ะความแรงที่ได้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบเอ็ดนะตีไปสองร้อยสี่สิบแล้วกันกลมๆนะครับถือว่าค่อนข้างแรงนะครับแรงพอสมควร ที่ผมใช้เจ้าตัวแก๊สส้มจริงๆอ่ะพวกนี้มันใช้คือญี่ปุ่นอ่ะส่วนใหญ่ก็ใช้แก๊สเบาเนาะแต่ทานากะอย่างที่บอกมันมีบั๊กของมันอยู่สามารถยิงแก๊สแรงได้การที่บีบีกันเบาจะยิงแก๊สอ่าที่เดิมโรงงานให้ยิงแก๊สแรงได้เขาต้องมีระบบหรือเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนตัวคานตีเพื่อให้แรงขึ้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันสับแก๊สแรงไม่แตกมันก็จะกลายเป็นยิงแก๊สเบาได้แต่ยิงแก๊สแรงไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้มันมีบั๊ก นะครับ อ่ะใส่ลูกนะครับผม ลูกน้ำหนักที่ผมใช้เป็นลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับเราเช็คความแม่นยำ อืม อ่าใส่เต็มก่อนชุดแรกนะครับ แต่ผมก็จะหมุนไปให้มันตรงเนี่ยให้มันเข้าไปก่อนชุดแรก ปุ๊บครบแปดนัดเราก็หยุดไว้นะครับแล้วเราก็โหลดเข้าไปเพิ่มอีก ได้ประมาณแปดนะครับ ก็สิบหกนัดนะครับทั้งหมดนะ โอ พี ปะล่ะ เรียบร้อยนะครับต่อไปดูความแม่นยำกันนะครับผม ระยะสิบห้าเมตรกับปืนสองนิ้ว ไม่รู้จะโดนไหมนะครับมาลองดูกันนะเพราะความแรงเขาแค่สี่ร้อยสี่สิบนะครับกับระยะนี้ไม่รู้ว่าจะโดนไหมนะครับผมมาดูกันนะ อืม ไม่โดนเลย นะครับ <laughs> เพราะว่าทอเขาสั้น ยิงไกลไม่ได้ครับดูระยะสิบเมตรกัน โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนครับระยะโดยประมาณสิบเมตรนะครับอ่ะ ด้วยความที่ผมยิงไปไม่ได้ไม่หมดเราก็ทำการโหลดลูกเพิ่ม จริงๆเราไม่ต้องหมุนก็ได้นะมันก็รันของมันเองโดยอัตโนมัติจนกว่ามันจะเต็ม นะครับมันก็แต่ลูกมันจะไม่ขึ้นหน้าแป้นให้เราเห็นนะครับแบบนี้มันก็จะหมุนขึ้นหมุนขึ้นอัตโนมัติจนกว่ามันจะครบของมันนั่นแหละนะครับก็จะไม่ไม่ใช่กว่าจะครบหมดมันจะหมด นะครับผม อ่ะใส่โม่นะครับเรียบร้อยมาระยะใกล้นะครับ สิบเมตร โอเคลูกหมดนะครับผม โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับลูกหมดออกทุกนัดนะครับผมแต่เดี๋ยวผมลองใส่ลูกสองศูนย์นะครับมาดูว่ามันจะแม่นไหมผมใส่ไม่ได้เยอะนะ อยากรู้ว่า จะยิงดีกว่าไหมโอ้โห โอเค สองศูนย์ก็พอๆกันกับระยะนี้เพราะมันไกลเกินนะครับ <laughs> แต่ใช้ลูกสองศูนย์ผมว่าระยะใกล้ๆน่าจะโอเคกว่าแต่ลูกสองห้าผมว่าหนักเกินไปหน่อยแต่ผมว่าถ้าลูกสองห้า ถ้ายิงในระยะสิบเมตรเนี่ยถ้าเล็งดีๆหรือมองเป้าดีๆเห็นเนี่ย มันก็จะเล็งง่ายนะด้วยความที่ศูนย์หน้ามันดำนะครับพอมันทาบเป้าเงินก็จริงแต่ด้วยความที่พื้นหลังมันดำเนาะมองเห็นเป้ายากนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแต่ท่านใดชอบสะสมปืนทานากะนะครับและรุ่นนี้เป็นรุ่น out of stock แล้วนะครับหาซื้อไม่ได้แม้กระทั่งในต่างประเทศญี่ปุ่นเองก็ไม่มีผลิตไม่ไม่มีแล้วด้วยนะครับอย่างที่บอกเคยพูดไปหลายคลิปกับเจ้าตัวทานากะว่าเขาอินดี้ครับนึกอยากผลิตเท่าไหร่เขาก็ผลิตพอหยุดผลิตปุ๊บก็คือหมดก็คือหมดเลย นะครับผมก็ประมาณนี้ครับท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันเฉิงเซาและ บี เค Airsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ